องนะคะพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะแม่แม่ท่านไหนเข้ามาแล้วนะคะก็
ไม่เปิดต้นไหน
คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกับน้องปายได้นะคะแม่แม่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆช้างของเราได้นะคะสวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะคะแม่แม่
โอ้
พูดคุยทักทายกันได้นะคะแม่แม่มารอบสองแล้วนะคะแม่แม่ตอนนี้คะแนนค่าต้นสับปะรดของเรายังขาดอีก
เฮ้ยเฮ้ย
สองพันเจ็ดร้อย คะแนนนะคะเรียนเชิญพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนเลยนะคะ อืออืออือ <chuckles> อืมหานอนแล้วหานอนแล้วไปนอนเลย
โอ้
สวัสดีทุกท่านนะคะแม่แม่พูดคุยทักทายกันเข้ามาได้นะคะแม่แม่
ผมติดตัวไม่ยังเปิดเพลงไหนยังไง
สวัสดีแม่แม่ทั้งห้าท่านเลยนะคะแม่แม่ท่านไหนที่เข้ามาแล้ว เข้ามาขยับตะกร้าออเดอร์ผลไม้ให้กับสาวน้อยแม่โบวี่แล้วก็พี่ภูผาได้นะคะ
ว่าบ่
ผลไม้หนึ่งตะกร้าห้าสิบคะแนนนะคะแม่แม่ตอนนี้จะสี่ทุ่มแล้วนะคะแม่แม่ พูดคุยทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะทั้งบ้านฟ้าบ้านแดงนะคะแม่แม่ ผลไม้คนละหนึ่งตะกร้าสองตะกร้าได้นะคะรวมสมทบทุนค่าต้นสับปะรดให้กับสามแม่ลูกนะคะแม่แม่
ได้บ่ ได้บ่ได้ ต้องเสีย
หนึ่งตะกร้าห้าสิบคะแนนนะคะแม่แม่
ได้บ่
ผลไม้เต็มโต๊ะเลยนะคะเรียนเชิญทุกทุกท่านทุกทุกคนเลยนะคะแม่แม่
ได้ บ่
เข้ามาเมตตาได้นะคะมารอบสองแล้วนะคะแม่แม่ รอบแรกเปิดไลฟ์ไปสองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงได้อะค่ะแม่แม่ เงียบมากนะคะไลฟ์สดเงียบมากนะคะแม่ เรียนเชิญทุกท่านทุกคนเลยนะคะ
หยังกลับบ้านบ่อาส่งกลับ
<coughs>
ไปนอนนำแม่นุ่น
เออ
ไปบ่มาอาส่งกลับมา
พ่อประภาสสวัสดีค่ะ เรียนเชิญนะคะแวะเข้ามาอุดหนุนผลไม้ให้กับสามแม่ลูกได้นะคะ พ่อแม่ทางช่องบ้านฟ้านะคะแม่แม่เข้ามาเมตตาได้นะคะคนละหนึ่งตะกร้าสองตะกร้าได้นะคะเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้
เปิดเสียงคอย นั่ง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 
กับน้องช้างได้นะคะแม่แม่
เออนอนเปนอนเป เสื้อบวช
มึงก็ไปนอนน้ำอากบ เออ
เออนั่นเป๋เลย หมูหอยมึงคือสองเลย
<chuckles>
เดี๋ยว
นอนไปนอนมาหลับ
จอดมันเขาก่อนเลย
<laughs> นอนไปนอนมาหลับเลย สวัสดีแม่แม่ทั้งสามท่านบ้านแดงนะคะ สองท่านบ้านฟ้านะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะแม่แม่ ผลไม้คนละหนึ่งตะกร้าสองตะกร้าได้นะคะ ผลไม้หนึ่งตะกร้าห้าสิบคะแนนนะคะ ผลไม้สมทบทุนค่าต้นสับปะรดนะคะ
ที่ตาเปิดให้เรามันบอก มันขำเด้ขำมันเป็น แปดโมงแล้ว
หนึ่งตะกร้าห้าสิบคะแนน
ตาหกเลยแต่ว่า
เรียนเชิญแวะก่อนได้นะคะ
เดือดไปทำมัน
แวะพูดคุยทักทายกับ
มันเสียดีเลย
สามแม่ลูกก่อนได้นะคะแม่แม่
ลองใส่หนึ่งเนาะ
ผลไม้หนึ่งตะกร้าห้าสิบคะแนนนะคะเรียนเชิญทุกทุกท่านทุกทุกคนเลยนะคะแม่แม่
ใส่เนาะ เอาเนาะ เออ ลองมันดังเลย เอาก็ดังเลยว่าผ่านไป อัดขึ้นไปเลย มือเนาะ
สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะคะแม่แม่
อืม เป็นบอกเนาะ ต้องเรา
ผลไม้ป้อนน้องน้องช้างได้นะคะแม่แม่
อืม ตัวไหนนี่ สิบเจ็ดบาทเองเขา ห้าบาทสี
แล้วนั่นบ่มีหยังเลยมีแต่ของห้าง
อืม
แน่
เป็นโหล
บอกว่าเราฟังบุญ
ถ้าคนเขาปู
บ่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 เหลือแล้ว
แต่เขาปูไม่ใช่เมื่อไหร่เนาะ เรื่องของขายเลย
แม่แม่สามารถเพิ่มเติมคะแนนกันเข้ามาได้นะคะแม่แม่บชอยู่ด้านหน้าเลยนะคะแม่แม่บชขึ้นหน้าไลฟ์เลยนะคะเผื่อแม่แม่ท่านไหนอยากจะ เพิ่มเติมคะแนนเข้ามาสมทบทุนค่าต้นสับปะรดให้กับสามแม่ลูกนะคะแม่แม่ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ผลไม้หนึ่งตะกร้าห้าสิบคะแนนนะคะแม่แม่ เปิดไลฟ์มานี้รอบสองแล้วนะคะแม่แม่ ก็เผื่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านเข้ามาเมตตานะคะเรียนเชิญได้นะคะ สวัสดีแม่แม่ทั้งสามท่านเลยนะคะแม่แม่ แวะเข้ามาอุดหนุนได้นะคะ เพิ่มเติมคะแนนให้กับสามแม่ลูกได้นะคะแม่แม่ ตอนนี้คะแนนเรายังขาดอีก สองพันเจ็ดร้อย คะแนนนะคะแม่แม่ สองพันเจ็ดร้อย คะแนนนะคะเรียนเชิญทุกท่านทุกคนนะคะแม่แม่
เอามันโดดอยู่เดียวนี่
อย่างนี้
สมทบทุนค่าต้นสับปะรดนะคะ
เกี่ยวกับเขาเลยครับ เกี่ยวกับเขาไปก่อน
มีสีมีสี
ผลไม้หนึ่งตะกร้าห้าสิบคะแนนนะคะแม่แม่ แวะเข้ามาอุดหนุนได้นะคะ
ถูกมาแล้ว
คะแนนยังขาดอีกเยอะเลยนะคะแม่แม่
เออดัง ไม่บอกว่าเจ๊เอง ไม่ได้ เอาเริ่มเนี่ยเอากลับมาหาเงินเพิ่มแล้วเนาะ
เมื่อกี้จะบอกให้ผม
นะ
ผมบอกให้
โมโหว่าไม่มีหรอก ที่ข้าม
ตอนอยู่บ้าน
สวัสดีแม่ๆทั้งสี่ท่านบ้านแดงนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะคะแม่ๆพูดคุยทักทายกันได้นะคะ
ไปอีบู ไปก็อีบู
เออ
เออ แย่งเข้าไป อืมตาย
ไม้หวานๆป้อนน้องๆช้างก่อนนอนได้นะคะแม่ๆตอนนี้จะสี่ทุ่มแล้วนะคะ เรียนเชิญทุกท่านทุกคนเลยนะคะแม่ๆบ้านเรามีเด็กด้วยนะคะแม่ๆสาวน้องอิงนะคะ
หาเขาไปก็ได้เยอะตัว หาเขาไปอะไรตัวก็อีบู
อืม ไอ้เป็นไรเลย
หาเขาเขา
หาเขาไปหาตัวหาตัว
เรียนเชิญทุกทุกท่านทุกๆคนนะคะแม่ๆ พูดคุยทักทายกันก่อนได้นะคะ หรือว่าอยากจะอุดหนุนผลไม้ก็เรียนเชิญนะคะแม่ๆบชขึ้นให้ด้านหน้าเลยนะคะ เอาแม่หายหมด
อีกแล้ว พูดพูด เจ๊
อิหยังบ่ได้ยิน บ่ได้ยิน
เกิดว่ามันเดี๋ยวกูตัวว่ากินน้ำกันเนี่ยกินน้ำกันตัว เออ
เออหาเขาเว้ย
เงียบเขาเงียบเขาดิ
เจ้าเจ้าหนาแล้วแค่นี้เนาะ
มาดีไง
โอ้
เออคนเมืองเลยคนเมืองเลยก็เป็น
ของแท้
ความกลัวไป
ของผัวก็ดีจ้ะ
แม่แม่พูดคุยทักทายได้นะคะ
เอาแม่
ทุกท่านทุกคนเลยนะคะแม่แม่
ไม่ได้ยังส่งกินมา มันบอก
คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกับน้องปายได้นะคะแม่แม่
ไม่จะบอก เวลากูเวลามันบ่เวลากูบ่ได้เมากูย้านมันนะ เอามือ
ผลไม้คนละหนึ่งตะกร้าสองตะกร้าได้นะคะแม่แม่
เนี่ยเนาะ
หนึ่งตะกร้าห้าสิบคะแนนนะคะเรียนเชิญทุกท่านทุกคนเลยนะคะแม่แม่
มามามา เมื่อกี้อันเมียนำมาผัวเลยผัวนำมาเมีย
บ่เลย บอกว่า มันจะเดี๋ยวมันบอดได้เกี่ยว
<laughs> เอาโทรศัพท์ลูกเบิ่งติ
ไม่ใช่ขนม
เออ
อีหลีอะแต่
หลับแล้วบัดนี้
<laughs> ดูดู
มาจากโมง
เออ
บ่บ่มาจากโมง
แม่สุทินสวัสดีค่ะ
เว้นแต่เว้นแล้ว
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
เราเอ๊ะอืม
แวะเข้ามาเมตตาน้องช้างทั้งสามเชือกได้นะ
เราตีไปเข้าไป
บอก
คะ ผลไม้หนึ่งตะกร้าห้าสิบคะแนนนะคะแม่แม่
เราอยากนอน เราก็เลยไปนอน
บ่
เราไม่นานเดี๋ยวนี้เดียวดิ
มาแต่เอาหยัง
อืมมาแต่เว้น
ว่าเดี๋ยวหยา อ่าเราเดี๋ยวหยาเด็กหยามันเศร้าหน่ะ
แม่เมตตาน้องช้างทั้งสามเชือกได้นะค
เราแก่มั้ย ตัดหยามั้ย
บ่ตอนนั้นที่สิเฮ็ดแล้ว
ะแม่แม่ น้องช้างของเราก็ยังรอความเมตตาจาก
เอาหยัง
นี่ไปบ่ายสอง
คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านเลยนะคะ
เจ้าหยามาแต่บ่ายสองเราเราก็รอเลย
ผลไม้หนึ่งตะกร้าห้าสิบคะแนนนะคะ
เออ เราคิดแรกเลย ว่าโอ้คืออยากมีให้เนาะว่า
เรียนเชิญทุกท่านทุกคนเลยนะคะแม่แม่
บ่อยากเด้อ มันมีเขาซื้อๆเลย เออคิวแรกเลย
แวะเข้ามาพูดคุยทักทายแวะเข้ามาเพิ่มเติมคะแนนได้นะคะแม่แม่
เรากินมันมันจำศีลแล้ว เลยครับมันจำศีลเลย
<laughs>
เราอะไรบ้างเลย
แม่อ้อนสวัสดีค่ะ สวัสดีแม่อ้อนนะคะ
ไอ้เนี่ยเจ้าเขามาหาคืนนะ
แม่อ้อนพูดคุยทักทายกันได้นะคะแม่ถึงบ้านแล้วเหรอคะแม่อ้อน
สนุกเลย
อยู่ในห้องเดียว
แม่อ้อนถึงบ้านหรือยังเนาะ
ไม่ได้บอก
ผู้เดียวเขาบอก เขาว่าเขาต่อต้านได้ อย่างขี้ร้ายเขาเปลี่ยน
แต่ตอนนี้ก็ตอนลงมาเลย
เรียกว่า
หนามันก็หอดเชื่อสิ
อืมเรียกว่า
พูดคุยทักทายได้นะคะแม่แม่ทางช่องบ้านฟ้าบ้านแดงทุกท่านเลยนะคะแม่แม่
จำว่าบ่ได้ แต่เขาบอกว่า
คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกับน้องปายก่อนได้นะคะแม่แม่
อยากใจให้มันหลาย อยากให้มันใจใจให้
ก็
เข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันก่อนนอนนะคะแม่
นี่โลกหาตัวนี้มันก็คือแต่คน มันมีผู้ผู้เดียว บ่ได้กินบ่ได้
ไปเลย
อืม
ไปเลย
ผู้
แล้วจะเป็นเรื่อง
เป็นมะเร็ง
เออ
มะเร็งกินของเราบ่ได้หายแล้วมะเร็งหาย
เดี๋ยว
อืมผู้
จะไปลั่นมันอ๋อ
มันกินได้ปลา
เขาลำได้ทุกอย่าง
มันกินได้ปลา
นี่เราจะป่า
<laughs>
ปลาขาวปลานิ่มไปเลยจ้ะปลาดุกไปเลยจ้ะ
แล้วจังค่อยไปบอกซุมื้อนี้ผู้นี้มะเร็งกินเราบ่ได้ว่า
แต่ว่าตอนตอนเป็นเรียนที่ตอน เนี่ยพอโยเป็นอย่างนี้พอโยก็เป็นมะเร็งที่กัน
มันคือ อืมก็ตัดตัดแล้วไง
เออแต่พี่พ่อมันมาบอกจริงๆอืม
ก็คือพ่อใหญ่ตื้อเนาะ พ่อใหญ่ตื้อ ซุมื้อนี้กินเหล้าขาวซุมื้อ
อืม
อืม
บ้างระเบิดเหรอ
เลยเลย
สามตัวเลย
ของเรามันเลยอยากเหี่ยวใส่เหี่ยวใส่
ถ้าเป็นมะเร็งมันอยู่ในจิตใจที่ว่ามันสุดไปก็เลยต้อง
ทีนี้เราคุณหมอมาบอกตอนหลังเลย
ผลไม้นะคะแม่แม่ผลไม้เรายังเหลือเต็มโต๊ะเลยนะเรียนเชิญทุกท่านทุกคนนะคะแม่แม่คนละหนึ่งตะกร้าสองตะกร้าได้นะคะแม่
คุณหมอเป็น
นี่บอกให้มันไปหู
แม่ ผลไม้หนึ่งตะกร้าห้าสิบคะแนนนะคะ
ถ้าเป็นเป็นมะเร็งปุ๊บห้ามว่าให้มันไปหู
เรียนเชิญทุกท่านทุกคนนะคะ แม่แม่
เออก็เป็น
อันนั้นมันมัน
หูปุ๊บสุดเลย
อันนั้นคือ
ผลไม้หวานๆนะคะแม่แม่
มัน มันหลายเป็นเงินมันเป็น
อุ๋งอิง
อ่ะ
มันหลายเป็นมาแล้ว มันหลายเป็นมาแล้ว
เรียนเชิญทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะคะแม่แม่พูดคุยทักทายกันก่อนได้นะคะ เงียบเหงามากนะคะ วันนี้นะคะแม่แม่
นี่กายคิดที่มัน
อืมแม่โทรมา
ยึดยอมพาปีนี้
แม่โทรมา
ก็รับว่าแม่โทรมา
ผู้ใด
เอาพี่เอาพี่เอาพี่
เนี่ย รับอ่ะ
ไปไป
รับรับ
บ่อีกเด้
อืม
รับแล้วบ่
เออนะ
อยู่ไสใช่อยู่ไสแม่ถาม
นี่
<laughs>
อืม
ยังว่าบอกว่าเอา
ก็บอกว่าให้ลุงอ้วนว่า
แล้วแม่ทำแม่แม่
ให้ลุงอ้วนก็บอกไปยัง
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะแม่แม่พูดคุยทักทายกันได้นะคะแม่แม่
นอนบ่หลับโอ้
พูดคุยทักทายกับน้องมื้อวันหยุดวันหยุดหนูมื้อวันหยุด
บ่ได้ ปิดที่มือเลย ไอ้ของมันสิมาขายแล้ว
น้องช้างอึแล้วก็ต้องเก็บทำความสะอาดนะคะแม่แม่เก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แม่แม่พูดคุยทักทายกันก่อนได้นะคะแม่แม่
นี่เขากินมาอย่างเขามากับมัน มันเด็กจะ หนูไม่ยังเขาหนูไม่
สี่ทุ่มอีหลี
จะบอกโทรหาน้องก่อนว่าครับหนูก็หลับเลย
เงียบมากนะคะแม่แม่
มันบอกลุงกายที่โทรศัพท์
ร้านผลไม้เราเงียบมากเลยนะคะ
เรามันจะเขียนจดหมายไปส่ง
<laughs>
แล้วมันมีโทรศัพท์
เออ
บ่อยสุด
เอาเครื่องเงินนี่ซั่น ก็สิได้เขาจังดี เป็นให้กูไปดี
ห่างไปมันเดียว
ดี เอาลูกเป็นเงาะเดี๋ยวจะเป็นอะไรนี่
ที่รักทำอะไรอยู่
สวัสดีแม่ทั้งสามท่านนะคะแม่แม่พูดคุยทักทายกับน้องปายก่อนได้นะคะแม่แม่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันก่อนนอน
ทำไปส่งวันเนาะโอ้เดี๋ยวอาทิตย์เนาะ
กินข้าวแล้วที่อาทิตย์นี้ส่งไปอีก
นะคะ
ไม่รู้ไม่รู้
อ๋ออยู่ไกลเนาะพันจากโอ้ภูเก็ตปุ่นเนาะ
อืม
แต่เนาะขี่ซื้อสองมือเนาะ
สวัสดีค่ะเลือกไปติ โอ้แม่แม่สี่ทุ่มแล้วนะคะแม่แม่เมตตาน้องช้างได้นะคะแม่แม่
อืมไม่เยอะอย่างไม่เยอะอย่าง
น้องช้างยังรอความเมตตาจากพ่อแม่ซีทุกท่านนะคะ ผลไม้หนึ่งตะกร้าห้าสิบคะแนนนะคะ เรียนเชิญทุกท่านทุกคนเลยนะคะแม่แม่
เป็นแบบไหน ไม่อ้วน เนี่ย
นี่
แล้ว
ก็หน้ากลาง
อีนี่ข้างโต๊ะกันน่ะ
อืม
หน้ากลางเก็ตบอล
เนี่ย
เป็นเป็นเป็นแบบนี้ไหมเป็นหลุมเลยไหม
ลุกอย่างนี้เป็นหลุม
เป็นหลุม
หลุม
กลางให้หน้า
เป็นหลักเลย
มันอะไร <coughs> หน้าหัวลำพู
อยู่บ้านยังไง
มันนากลางอำเภอนากลางมันนากลาง เก็บเก็บดุม
แม่ท่านไหนเข้ามาแล้วพูดคุยทักทายกันก่อนได้นะคะแม่แม่
นี่ ดุมแค่ดุมไปซื่อ ดุมซื่อซื่อดุมดุดสุดไปซื่อ
พูดคุยทักทายกันก่อนนอนนะคะทุกท่านทุกคนเลยนะคะแม่แม่
มันน่าซื่อ แน่นอน
อืม
อืม
เอาทุ่มแล้ว
สี่ทุ่มแล้ว
สี่ทุ่มสองนาที
เออ เออต้องไหน
แต่พาพาแม่โบไปเก็บ พาแม่โบไปไป
เกี่ยวไป เดี๋ยวเกี่ยวไป เดี๋ยว
แม่แม่เดี๋ยวน้องปายจะได้ขออนุญาตแม่แม่ลงไลฟ์นะคะสี่ทุ่มแล้วเดี๋ยวให้สาวน้องอิงได้พักผ่อนนะคะแม่แม่วันนี้ไม่หมดเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาสู้กันใหม่นะคะแม่แม่ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะพ่อแม่ทางช่องบานฟ้าทุกท่านทุกคนเลยนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะแม่แม่ ไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
อย่างนี้แก อย่างแกเขาให้เขา
ที่ดีเลย
เขาก็ตาย
เออมีปลา
อืม
ต้องเราก็จะให้เด็กๆพักผ่อนนะคะแม่ๆแล้วพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เรามาสู้กันใหม่นะคะวันนี้
มัน
เราไม่หมดนะคะแม่
แก่เขากินเลย
ไอ้กินแต่
หรือว่าเผื่อแม่ๆท่านไหนเข้ามาดูคลิปดูไลฟ์ย้อนหลังนะคะแม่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 
ขาย
อยากจะเมตตาน้องๆช้างอยากจะเมตตาสามแม่ลูกก็เรียนเชิญได้นะคะแม่หลังไมค์กับพี่ควรอ้วนได้นะคะแม่
แต่แต่บ่ขาดเรื่องกอบเนาะใหญ่
inbox เข้าไปหลังไมค์ได้นะคะ ชื่อ Facebook ส่วนตัวพี่คนอ้วนก็จะเป็นพลายภูผานะคะส่วนเพจก็จะเป็นช้างพลายภูผานะคะแม่สามารถ inbox ได้ทั้งสองช่องทางเลยนะคะหรือว่าจะ
ดูกินเลยกินมาเจอเนาะ
โทรสายตรงเลยก็ได้นะคะแม่แม่เผื่อแม่แม่อยากจะเมตตาน้องๆช้างนะคะคะแนนค่าต้นสับปะรดเรายังขาดอีก
แล้วเขาไม่แก่ก็ถึงอยากไปแม่ลบลบ
สองพันเจ็ดร้อยคะแนนนะคะแม่แม่สำหรับวันนี้นะคะน้องปายก็จะได้ให้น้องๆช้างเราได้พักผ่อนนะคะแล้วเราไว้ค่อยเจอกันคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปนะคะพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้น้องปายขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะคะ
พูดมาหลายจะหาย แม่แม่ก็จะไหน
สวัสดีค่ะ
ให้เกิดกินต้อง
นะ
ที่เกิดกิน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 